กระเทยเขียวเว้าพื้นอีหยังจ้า
มาทวงเขามือนะวะ ถอดสุดแล้วแต่ว่าสิถ่ายรูปคู่เออมืออันมือใส่สีแดงคู่กันเนาะ เอาสีแดงเอาสีนั้นสีนี้อันสุดในอันครั้งเพิ่นเอาไปแจกเขาให้เขาใส่ปันว่าลงทาน เพิ่นจะไปใส่สุดผู้ใดบ่ที่นี่
เดี๋ยวกูได้ข่าวว่า ถอดชุดก่อนค่ะ
เอาบ่
อย่ามาเว้า
ไปแล้ว
เอาบ่ลิปสติกนะ
เอายังมาแล้วเฮาไปกรุงเทพนี่เนาะเฮาไปซื้อเนาะ
อ๋อตั้งแต่คุณยังจำได้อยู่ คุยเรื่องลิปสติกกันนะ
เมียน
มันมาเขียวออกซุมือ
อุ้ยงามเนาะว่าจะเป็นไปตัวรอใส่ของเราซุมื้อว่าเห็นแล้วว่า
ฉันหุบนี้แล้ว
พวกนี้ไป
เออสิเอาอีหลีติ
เอาอีหลี
เออเตรียมเลยเงิน
เตรียม หาเงินไว้ก่อน
ซื้อเพิ่มพร้อม
มานะมาสิอึดเงิน
อีหลี
อุ้ยเว้าคาก
อันนี้ได้จากงานนี่หน้านี่
เอามือนี่ได้งานเดี๋ยวมือนี้บ่หัวมันคือหยัง
นี่เนอะ
อย่าเอามือไปใกล้หน้าเลยลูก มันคนละสี
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราตายน้ำ
ไอ้คือหน้าขาวแถบปานนั้นไปหน้าเวที
ใส่ว่ามันกันนะโอ้ยฮอตนี่แหละเขาเอิ้นว่าหน้าแรงพี่น้อง มันก็สิแตกเขิบมาจากหน่อย สวยอลังการนี่
ยังไปสู้หมักเล็บไป
โอ้ยเนาะอ่อนซ่อน
เราเอาหยังเราผิว
อ่อนซ่อนเพิ่นเอือบผิวซุมือ
บ่ขี้ข้าล่างติ
ขี้ข้านอยู่แต่เฮาอ่อนเป็นคนเหลียเนาะก็ต้องอันฮู้จัก
เขาสิล้างจังไดเนาะเวลาเขาอาบน้ำเขาเอาซ่อนขูดออกคือหมูนี่
เอาแต่มันบ่ได้ออกยากปานนั้นดิ
แม่นบ่
แม่นมันก็ออกง่ายๆคือเฮาอาบน้ำทั่วไป
ฉันมีคลิปเธอเซ็ตหน้าอยู่
ตอนใด
นี่ล่ะ เดี๋ยวก็รู้
กีตาร์จะพึ่งบ่
ตะพึ่งอยู่ว่าไม่ใช่หอม แต่งหน้าเหมือนพี่หอมเลย
เอาสอยซะนะ
ก็ได้อยู่ได้ล่ะ
ได้ มันได้หมดแหละ เราแต่งนะว่าแต่ขึ้นไปบ่เห็นหน่วยตากับพ่ออะไรอยู่เทั้งเวที
เป็นหยังอ่ะ
แต่ก็บ่ค่อยเห็นดอก
ขาวโพ มื้อนี้ขึ้นฟ้อนน้ำหนองบ่
ขึ้นฟ้อนน้ำนองอยู่มื้อ
เอาเหรอคือบ่บอกสิได้เฮ็ดหน้ามาให้มัน
เฮ็ดหน้ามาเด้อมื้ออัน
ทำหน้ามา
เฮ็ดหน้ามาให้มานาน้ำเด้
เออว่ะ
มันจะสิคือกันไหม
สิเป็นพับปินอีหยังเฮาต้องมีจุกทั้งกลางเด้ถ้าเป็นพับปิน
อยากใส่สุดแบบอันนั้นบ้าง
แบบหยังอีก
ว่าอยากใส่สุดลำเพิ่น
8 ล้านสุดละคนหามเต้นเขาเอ้ยหามล่างเขาบ่
อยากใส่สุดแบบ
จมละติปานนี้
เป็นแบบอันนั้นแม่เป็นแบบอัน
ไปแล้วขวัญชยางกูล
เป็นสุดบักกับแก้บักอันนั้นไปจังซั่นน่ะแม่
คือจอดไว้ไหนแท้
บ่มันบ่คือ
แม่นอนบ่คือเนาะเฮาต้องเป็นลำอันนั้นเนาะ
เป็นลำเพิ่นเก่าเพอหน้าเฮาก็เก่า
แต่เราก็ต้องมีเปลี่ยนไปบางแบบไปจังหวัดนี้เขาก็ใส่ชุดนี้ก็ว่าไป
ออนซ่อน
จังหวัดละสุ
เอา
ว่าไปแล้ว
เฮามาศูนย์แท้ย่างโง่ไปเปิดคลิปใหม่ลิปสติกกับอะไร
ลิปสติกนี่แหละอย่างเดียว
เขาใส่ของก๊อปบ่ได้ติ
บ่ได้
เป็นหยัง
เห็นบ่นี่มันเหนียวนี่มันบ่สวยนี่
เออ
แต่ก็ได้อยู่
เอามือใดมาลอยท่าของเฮาล่ะ
ได้มื้อนั้นมี ว่าบ่ได้ว่าเอาดิ อันรอยท่าเนี่ย อันคนทวงเลยเด้ โอ้ ลิปสติกสีนี่คืองามแท้
เออ เอาหยิบยืมช็อปแล้วมันงามอยู่แล้วเด้
แม่น อีหลีน้องมานะนี่ ชุดคือกัน ไปใส่ชุดผู้อื่นนี่ก็งามงาม
อยู่ได้ทั้งคืนนะจ๊ะ ลิปสติกไม่ต้องเติม แต่ว่ามานะทาลิปสติกแม้ว่าไปกินทอดปลามา
เอาน้องมานะกินข้าวกิน
กะสิมันคักโพด ว่าแม่นน้ำมันหมู
น้องมานะก็เติมตลอด
โอ้ย แขนแม่ อ่อนซ้อนแขนเล่าอีหลี มึงเนี่ยนะมึง แต่ทงหน้า ทงหน้าว่าดินแตกแล้วยังบ่แตกซ้ำแขนเด้อสิบอกให้
เอามายามเช้าเนาะ มื้อนี้บ่ได้ซื้อความเรียบร้อย
Good morning teacher ตินี่
Good morning teacher
ปาด อ่อนซ้อนเนาะ มานะเพชรบ้านแพง เพชรบึงกุย
มานะเพชรบ้านแพงขอกราบลงกลางใจ แฟนยังจำได้ไหม ออกเดินสายทั่วถิ่น
อยู่วงมานาน
อยู่วงมานาน แฟนเพลงทุกท่านคงได้ยิน
ด้านศิลปิน
ด้านศิลปิน
ไม่ยินยอน
ไม่ยิ่งหย่อนกว่า
กว่าใครใคร
ใคร
มา กูร้องเองบัดนี้ คันสิถามปานนั้น เออ ชุดเพชรชุดใหม่มาแล้วบ่ น้อย
อะไรนะครับ
ชุดเพชรใหม่มาแล้วบ่ คือมาเห็นมันเล่าสู่ฟังว่าสิซื้อชุดใหม่บ่เนี่ย สั่ง
บ่ บ่ได้ซื้อชุดใหม่
สั่งไว้ปีหน้าบ่
ว่าอันมีแม่ๆ เพิ่นขอมาหา เพิ่นอยากได้ เออ ว่าเพิ่นอยากเซอร์ไพรส์น้องมานะ
เอา
แต่ว่าน้องมานะอัน
ฉันเห็น
อันสีอันนั้น
แบบอันนั้นสวยอยู่นะ
น้องมานะสิตัดชุดลำเพลิน
ลำเพลินอีกแล้วติ
ลำเพลินน้องมานะบ่สวยแหม ลำเพลินอันเก่าน่ะมันสวยอยู่แต่ว่ามันน้อยแล้ว
มันก็ขึ้นอยู่กับคนใส่นำเด้ เปอร์เซ็นต์
เอาก็จะขึ้นไปทางคุณ
แม่ๆ เข้าป่าแล้ว รถเจ้าเข้าป่าแล้ว
เจ๊ ชุดนอนมาไหนนี่
ล่วงเลยเลย
อ้างแต่ว่าได้อวด อ้างแต่ว่าได้อวดชุด
เออ ชุดแม่เอา
เออ เอา เฮ็ด โอ้ย มีหอดคนทั้ง
หัวก็แกะไป
เออ
ช่วยให้เกียรติด้วยเนาะ
โอ้ย เป็นหยังล่ะ
ไปต่อ
<laughs> เออ เอา มื้อนี้เล่นอยู่ไสจ้า
ใจกันอยู่ได้เนาะ
มื้อนี้เล่นอยู่บุรีรัมย์ อยู่อันอำเภอหยังบ้านหยัง
เออ บ่ต้องฮู้ดอก เดี๋ยวเพิ่นก็โพสต์เอง เฮาถ่าแชร์อย่างเดียว
บ่ อันนี้ดิ มื้อตาฮอดงานก็แสดง บางเทื่อก็บ่ฮู้ว่าแสดงอยู่ไส
ปาด มานะ
แล้วถ่ายเท้ามันบ่สีคนละสี
มานะเวอร์ชั่นที่ยังไม่ลอกคราบนะครับ ผมก็สิเป็นประมาณนี้แหละ
คนละสีในใจเสือ
คนสวยๆ คิ้วก็สวย ตาก็สวย ปากก็สวย แต่หน้าไม่สวยแค่นั้นเอง <laughs> เอาคือบีบดัง
ก็คือดัง
นี่ มีโปรแกรมอีกแล้ว
สิเฮ็ดขึ้นไปหยังอีก
โครงการเดอะซีรีส์
แต่นี่ก็ได้แล้วเนาะ บ่ต้องเฮ็ดเนาะ
ได้ ได้ มันได้อยู่แล้วแหละ
บ่ต้องเฮ็ดดอก เออ เอาพอหน้าตา
ได้อยู่ โครงการเดอะซีรีส์ติ เดอะซิลิโคน
เดอะซิลิโคน ไม่ น้องมานะไม่ทำอะไรหรอก น้องมานะแค่ทำให้ขาว
สาธุเด้อข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ไม่ขาวเราก็ต้องฟอกหน้า
ข้าพเจ้าจะทำแค่ดังซื่อๆ
อายุมันยังบ่ฮอดหม่องเฮ็ดซื่อๆดอก
แม่น
คันฮอดหม่องบ่ต้องห่วงค่ะ ยกโหลก
อุ้ย เว้าคัก
โอ้ย
บ่เฮ็ดดอก ถ้าเขาสิมักเฮ็ดจั่งใดเขาก็มัก ถ้าเขาสิบ่มักเฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่มัก
แม่น
ถ้าเขาจะรัก เอือบแค่ไหนเขาก็รัก
ถ้าเขาจะมาเขาบอกอันลงผิวเขา
ทอดจักโมงนี่
พร้อมทอด
นี่จะอาบน้ำก่อนเดินทาง
อาบอยู่ติ โอ้ย เสียดายแป้งให้
เอาบ่เป็นตาได้อาบง่ายแท้
อยู่ได้เป็นเดือนบ่ได้นี่
อุ้ย มันบ่ได้อยู่ได้เป็นเดือนเด้อ ฝนตกนี่ข่อยย้านเนาะ ฝน มื้อนั้นว่าสิลงผิวอันใส่ชุดสีม่วงๆ ว่าสิลง
เป็นหยังฝนตกคือเป็นลุกลี้ลุกลน คือเป็นอยากแล่นลงเวที
อยากแล่นลงเวที
ถามก่อน
มันเป็น ว่าสิลาเต้นแล้วตัวมื้อใด
ถืกฝนมันคือถืกกองไฟพุ้นติเดี๋ยวนี้
หนูน่ะหัวกะจิว่าขึ้น อย่าฝ่าวตกเลยเด้อ แป้งข่อยสิออกมานะ
เออ อีหลีเด้ มันคือความจริง
นี่แหละ มานะเพชรบ้านแพง
บ่แม่นหยัง เมคอัพ หน้าเจ้าของก็เคยเป็น
แต่ว่าอันดีแน่ ควงเฮา
ฉันบอกว่าอย่าเอาสีขาวมาทาแต้มทับกับสีชมพู มันคือดากลิง
ตรงไหนสีชมพู
ทาให้มันเป็น
อันนี้เหรอ นี่เหรอ ตรงนี้เหรอ
ไปซื้อของอันเข้มเอมาใส่
สถานอยู่นะ
สีมันจังนวล แต่ว่าคิ้วได้ คิ้วผ่าน สร้างให้ผ่านแต่คิ้ว
ตาไม่ได้
กรีดตาพอนะ แมตช์นี้แมตช์เดียว
อันข้างล่างนี้ไม่ต้อง
แมตช์หน้าหาม
ใส่แมตช์นี้ข้างล่างนี้
คันสิกรีดปานนี้ก็ไปเต้นคู่กับพี่หอม หนู
เชื่อบ่ว่า นี่ เก่งแต่กรีดตาช่วงนี้ได้ทิปหลาย
คนที่เขากรีดสวยก็สวย คนที่เขากรีดไม่สวยมันก็เป็นตีนกา ใจบ่
ก็มันตีนกาหรอกว่า
ยิ้มมันกันนะ นั่น เออ แต่ว่าองค์รวมก็สวยนั่นแหละ โอ้ย เอือบหลายปานนี้บ่งามสิว่าไงเนาะ เน้นหยังก็
นี่ อันนี้สวยกว่า
เออ กว่า สวยกว่า
มื้อนี้สวยกว่าอยู่ มื้อนี้พวงใหญ่กว่า
เออ <laughs> เออ เขามงติ
เขามงกว่า
เออ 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 เออ
เพิ่นว่าเสีย อันนี้สิเอาของเฮาเด้ หนูก็เลยบอกว่าให้เอามาซุมื้อน่ะ รวมกันแล้วก็มาแลกกันกับของหนู
กินน้อยจะกินนานนะ
เออ เบิ่งเพิ่นหาบลงเวทีมื้อละกระบุง
น้อย
เอา
เพิ่นว่าน้อย
กินน้อยจะกินนาน เอาไม่ น้องมานะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวไง
เขาว่ามันน้อย อันเอามาให้หนูก็ได้นะ
สร้างคัก
บ่น้อย บ่น้อย ไม่ เขาพูดแบบกินน้อยจะกินนานๆ ไง กินแต่ละนิด
มือ
ขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่
ท็อปเจริญเหรอ น้อย
ที่เมตตาน้องมานะ ให้น้องมานะส่ำนี้ก็ให้กลับขึ้นไปแล้วเก่าเนาะเอื้อยเนาะ ให้
แม่น ใส่คอนแทคนำติน
ใส่คอนแทคนะ บ่ใส่บ่ได้ดิ
เออ
มันแสบตาอยู่ดิ
เอาไปยังสันเอามาให้สิให้คืนหลายกว่าเก่าบ่
เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้นำก็สิ
มื้อหน้าสิได้ถือมาให้วะ
สิเอาคืนให้นั่นนะ
เออ มื้อหน้าสิได้เอามาให้
สิไปเอาพวงนั้นมาให้เลย
เพื่อได้คืนหลายกว่าเก่า
น้องมานะก็คืนความสุขให้พี่น้องกับพี่น้อง FC
โอ้ย
ขึ้นถึงเวทีน้องมานะยิงแขวรถยิง
เออ ยิ้มสยาม สยามเมืองยิ้ม
สยามเมืองยิ้ม เรื่องความสุข
เออ นั่น
เทิงอมทุกข์อมยากไป
สรุปมื้อแลงถ่ายรูปบ่นี่
อะไรนะ
ตอนกลางคืนนี้ถ่ายรูปไหม
เราจะใส่ชุดสีอะไร
เบิ่งก่อนว่าลำเรื่องหยัง คันลำเรื่องสังฉากเดียว ฉันบ่อยากแต่งหลายปานใดว่า เปลืองแป้ง
ถ้าลำจำปา
บ่ลงผิวเด้ คันออกฉากเดียวนี่บ่ลงผิวเด้อ
เขาใส่ชุดสีหยังจำปา
แดงก่อน
ชุดสีแดง
ใส่เขียวมิ่นบ่ได้ มันสิซ้ำเขา
ซ้ำไผ
ทำพระเอกใหม่
แล้วเขาจะใส่สีแดงซะ มีเสียงอีก
แล้วก็ไปลอยถอดก่อนฉันอีกคือมื้อนั้นเด้อ
บ่ลอย บ่ลอย
กูยืนท่าว่าซั่น
บ่ลอย โอเคเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ
ปากก็สวย
โอเคค่ะ
ลิปสติกเด้องานกรุงเทพ
เอาทาปากสีแดง ใส่ชุดสีแดง ทาปากสีแดงเหรอ
ฉันก็ทาปากแดงนะ แต่ว่าแดงระเรื่อระเรื่อ เออ อ่ะ ปิดคลิป ฝากหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ มานะเพชรบึงกุย โอ้ มานะเพชรบ้านแพง นี่ล่ะตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียง
ตัวจริงเสียงจริงจะเป็นเขิบ เป็นเขิบ เป็นเอือบแป้ง พร้อมทอด ถ้าผู้ใดไปพ้อตัวจริงที่บ่ได้เอือบแป้ง แปลว่าตัวปลอม ตัวก๊อป
ตัวก๊อปเหรอ
แปลว่าตัวกรอบ
อันนั้นบอกว่านู่น
วิธีพิสูจน์คือเอาซ้อนมาขูดออก คันขูดแล้วมันบ่ออก ถ้าขูดแล้วมันบ่ออกแสดงว่าตัวจริง
ไม่ ถือน้ำมาก็แล้วกัน เทียบออกเลย
หรือว่ากันเอาสายยางมาสีดเพิ่นสิแล่นหนีเอง คันเพิ่นแล่นหนีแสดงว่าแม่น
เวลาเขาล้างมันบ่ออกง่ายเด้แต่ว่าเวลาฝนตกลงมาน่ะมันเป็นจุด
เออ
เป็นจุด เป็นจุดเลยเด้
มันเป็นด่าง
แต่ว่าพี่เขาก็แต่งหน้าขึ้นไฟอยู่นั่น
ขึ้นไฟตัว
พี่บอมพี่แบมแต่งหน้าขึ้นไฟ
สวย ใส่สีขาว อยากตัดชุดเป็นสีขาวเนี่ย เห็นเขาใส่แล้วคืองามแต่รู้สึกยัง
อีหยังสิตัดแล้ว
เด้ ครับ ที่เขาจะตัดสีขาว
คนจอย คนจอยใส่สีขาว
โอเคครับ บ๊ายบาย
ส่วนใส่ซุมื้อแต่ว่าบ่ใส่เพราะว่าคาแพง นั่งบ่ได้
ครับ ปะ สาว
เราสิไปตักบาตร
นี่คุณแม่กำลังไปตักบาตรเช้าแล้วครับผม นี่แหละพี่น้อง
หลวงปู่นี่ก็คือจังซี่เด้อ บ๊ายบาย แต่ว่าให้บวชเขาบ่ได้ที่เขาได้แต่ผู้ชาย ขอหยังได้หมดอะ
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ฝากติดตามนะครับ แบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับผม ช่องครูเอ ช่องแม่ปี ช่องเปียกพงศธรนะครับผม ติดตามบอมแบม แล้วก็ช่องใหม่นะครับผม คนน้อยฮักแพงนะครับผม ฮักแพงลำเพลิน Official นะครับผม ฝากติดตามทุกผู้ทุกคนเด้อ บ่ว่าจะเป็นนั่นแหละ น้องๆทุกคนนะครับ พี่ๆทุกคนนะครับ ครอบครัวลำเพลิน Official นะครับผม ฝากให้พี่น้องเบิ่งแยงเลยเด้อครับผม น้อย
มื้อแลงเช็คซาวด์เด้อ มื้อแลงเช็คซาวด์เพลงอันนั้น มื้อนี้ข้อยตื่นอัน มื้อนี้ข้อยแต่งหน้าค่ำ เออ ที่นี่ว่าจะไปเช็ค
ว่าสิไปเด้ตอนแรก มาสู่เขาอีกแล้ว
เช็คซาวด์เพลงอันนั้นแหม